สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ Toyota Corona แปะยิ้มนะคะ คันนี้นะคะ สวยดู ล้อแม็กสวยๆเลยนะคะทุกคน สภาพภายนอกสวยมากเลยค่ะ ติดฟิล์มแล้วนะคะ สียังเงาอยู่ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะทุกคน น้ำมันล้วนนะคะ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีปี หกสาม ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ แลกเทิร์นได้หมดนะคะ โทรติดต่อเจรจากับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ เบอร์โทรเจ้าของก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นรถโตโยต้าแปะยิ้มคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สีรอบนอกยังสวยๆอยู่เลยนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ทักไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ